ปลากำลังออกนี่ มองไม่เห็นแล้วก็กล้องอะ จากกล้องมองไม่เห็นนะเนี่ย ลูกปลา ลูกปลาออกมา ปลาออกแล้วครับ มีประมาณ 3-4 แม่ ปลาแอมแน่ๆนอน นี่ โหเยอะเลยนะมองไม่เห็นในกล้องอะ ต้องดูที่ตา มีตัวน้อยๆน้อยๆน้อยๆแล้วก็ตัวใหญ่ เริ่มตัวใหญ่ตรงนั้น แล้วตัวน้อยๆน้อยๆอีก มีประมาณ 3-4 ฝูง ฝูงหนึ่งก็ประมาณสัก50ตัวได้ นี่ ได้เห็นปลาแล้ว แล้วก็ได้เริ่มเห็นป่าไผ่ ครับ โอ้ วันนี้มาปลูกไผ่ กับรดน้ำมัน ชุดนี้ไม่ได้รดแล้ว ชุดนู้น ชุดใหม่โน่น ปลูก ครับนี่ ดูนะ นี่ ก็ น้ำ แหล่งน้ำ โอเค เอา